สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการพยากรณ์ดวงรายวันคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับดวงประจำวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2566 นะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับผมหมอหยุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามกด Subscribe ในการกดแชร์กดไลค์ในคำคอมเมนต์หรือว่าการเข้ามารับชมรับฟังก็ตามนะครับ การพยากรณ์ดวงนั้นเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาจึงอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับก็ขอให้คำพยากรณ์ที่ออกมาดีๆนั้นได้เป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางให้กับท่านนะครับส่วนคำพยากรณ์ที่ออกมาไม่ดีก็ให้อยู่บนความไม่ประมาทนะครับ ดวงของท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับดวงประจำวันที่ 25 มกราคมนี้นะครับ จารีหอดนะครับ ปัญหาอุปสรรคที่มีมากมายที่ต้องฟันฝ่าต้องตะลุยบุกบันนะครับเพื่อกระจัดกับ อุปสรรคปัญหาต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น บางท่านก็อาจจะมีการเดินทางไกลไปถึงต่างประเทศนะครับในเรื่องของการงานที่จัดการกับเรื่องงานต่างๆนะครับ Eight of Swords 8 ดาบ อาจจะต้องเจอกับอุปสรรค กับสถานการณ์ที่อาจจะมีความอึดอัดนะครับ ที่ อาจจะเป็นปัญหาที่กลืนไม่เข้ากายก็ไม่ออกนะครับ ก็ต้อง อดทนฝืนอดกลั้นเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อ จะหาทางออกที่ดีให้เจอก่อนและจึงมีการดำเนินการต่อไปนะครับ The Empress งานต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานธุรกิจส่วนตัวที่เป็น เกี่ยวกับประเภทอาหารการกินเครื่องดื่มต่างๆนะครับหรือจะเป็นการค้าการขายสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภค หรือว่าจะเป็นสินค้าที่เป็นของใช้ต่างๆของส่วนตัวของผู้หญิงนะครับก็ มีความก้าวหน้าได้ด้วยดีหรือจะเป็นงานในด้านการเกษตรนะครับก็มีความเติบโตรุ่งเรืองเฟื่องฟูดี เจ้าของธุรกิจก็อาจจะมีการขยับขยายในการที่จะเพิ่มสาขา หรือว่าผู้ที่เป็นลูกจ้างก็อาจจะได้รับเงินเดือนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในเรื่องการเงินของชาววันพุธกลางวันนะครับผลสำเร็จของการงานที่รุ่งเรืองก็มีรายได้รายรับเข้ามาก็ทำให้การเงินนั้น มีความคล่องตัวที่ดีนะครับ แต่ก็ให้ระมัดระวังกับการที่อาจจะ ไปเป็นผู้ชดใช้จ่ายแทนกับคนอื่นได้เช่นกันนะครับ กับบางเรื่อง ถ้า เรานั้นได้ไปรับรอง ในเรื่องของการเงินหรือไปเป็นผู้ค้ำประกันให้กับใครก็ตามนะครับ ซึ่งบางที เขาอาจจะมีการบิดเบี้ยวขึ้นมาในเรื่องของ การเงินเหล่านั้นก็ ตกมาเป็นภาระของชาววันพุธกลางวันได้เช่นกันนะครับ ก็ขอให้มีความรอบคอบมีความระมัดระวังนะครับ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสด ก็จะเป็นความรักที่อาจจะได้พบเจอกับ ใครสักคนที่เกิดขึ้นจากการเดินทางนะครับ ที่เป็นคน ไกลคนต่างถิ่นต่างแดน อาจจะเป็นชาวต่างชาติด้วยก็ได้นะครับ แต่รักนั้น ถ้าเจอบางทีก็ต้องใช้ความพยายาม ความอดทนสูงนะครับ ต้อง อาจจะมีการปานด่าน ที่ยากลำบากจึงจะเกิดเป็นรักที่สมบูรณ์ได้นะครับ ก็อาจจะต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความเหน็ดเหนื่อยสักหน่อยนะครับ ในการที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ส่วนคนที่มีคู่ ในชีวิตรักที่มีความสุขสมบูรณ์ ก็ให้ระวังกับการกดดันบางอย่างที่มีเข้ามานะครับ ก็อาจจะทำให้ความสุขนั้นลดน้อยลงไปก็ได้ บางคู่ด้วยภาระหน้าที่ก็อาจจะ ทำให้จำเป็นต้องมีการเหินห่างกันนะครับ ก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขกายสบายใจ ให้มีเงินหลั่งไหลเข้ามานะครับ ให้การงานมีความมั่นคงก้าวหน้า ให้มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ